การเสริมเข็ม เหล็ก ดีดบ้านยกบ้าน ปรับระดับบ้านคืนสู่สภาพเดิม บ้านหลังนี้นะครับลูกค้าติดต่อมาเนื่องจากบ้านมีอาการทรุดเอียงตัวทั้งหลังนะครับรอยร้าวของบ้านไม่มีปรากฏเลยแต่ลักษณะของบ้านเอียงทั้งหมดนะครับพื้นเอียงกรอบวงกบประตูหน้าต่างบิดเอียงหมดนะครับ ดังนั้นก็เลยติดต่อเข้ามาให้เราดำเนินการเสริมเสาเข็มเหล็กทุกฐานนะครับพร้อมยกปรับระดับบ้าน ขั้นตอนนี้เราได้ทำการกดเสาเข็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลึกประมาณ 20 ถึง 22 เมตรนะครับ หลังจากกดได้ตามที่เราออกแบบไว้เราก็เริ่มทำการประกอบฐาน เมื่อเราประกอบฐานเสร็จเนี่ยเราก็จะเทคอนกรีตหุ้มฐานนี้นะครับ หลังจาก เทคอนกรีตหุ้มฐานแล้วเนี่ยเราก็จะใช้แม่แรงในการยกดันบ้านปรับ ระดับบ้านคืนสู่สภาพเดิม ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการประกอบฐาน เสาเข็มที่เราใช้ในการ เสริมเข็มนี้เป็นเสาเข็มขนาด4นิ้ว นะครับเป็นเสาเข็มคู่นะครับ2ต้นต่อฐาน เมื่อเราทำการเทฐานเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องทำการแยกโครงสร้างก็คือตัดตอหม้อเดิมหรือตัดเสาเข็มเดิมออกนะครับไม่ให้เกิด แรงเนกาทีฟนะครับหมายถึงว่าแรงฉุดของเสาเข็มเดิม หลังจากเราตัดตอหม้อแล้วเนี่ยเราก็ จะทำการใช้แม่แรงเนี่ยสอดเข้าไปใต้โครงสร้างพร้อมกับดันโครงสร้างปรับระดับให้คืนสู่สภาพเดิม เดี๋ยวเราไปดู งานที่เรา กดเข็ม อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็อยู่ระหว่างการกดเสาเข็มอยู่นะครับ เครื่องนี้ก็คือเครื่องแม่ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ทำงานของเราเลยนะครับ ขุดหลุมลึก2เมตรนะครับดินขึ้นมาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเราก็ทำการกดเสาเข็มเหล็กเนี่ยซึ่งปิดปลายท่อนแรกเนี่ยแล้วกดลงไปเรื่อยๆกดลงไปเรื่อยๆนะครับท่อนละ1เมตรแล้วก็ทำการเชื่อมรอบแล้วก็ทำการกดไปเรื่อยๆนะครับหลังจากกดได้ตามที่เราดีไซน์ไว้เนี่ยเราก็จะก่อคอนกรีตเข้าไปในท่อเสาเข็มเหล็กนี้ด้วยนะครับ อันนี้เราทำการเชื่อมรอบ เชื่อมให้รอบเลยนะครับ พอเชื่อมรอบเสร็จเนี่ย เราก็จะทำการต่อท่อนใหม่ลงมาแล้วก็ทำการกดลงไปนะครับ ส่วนตัวที่กดเนี่ยก็คือแม่แรงไฮดรอลิกเนี่ยตัวที่อยู่ข้าง ใต้ดินใกล้ๆของช่างกดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวแม่ปั๊มแม่แรงไฮดรอลิกนะครับส่วนการ control ว่าจะกดลึกเท่าไหร่ เราจะดูจาก pressure gauge นะครับpressure gauge อยู่ตรงนี้ครับนะครับ ก็ดูที่ pressure gauge ว่ากี่ psi นะครับ ก็ปกติแล้วก็จะประมาณ 4,000 4,500 psi นะครับ โครงสร้างก็เริ่มจะทำการขยับแล้ว สนใจงานบริการติดต่อทางเราได้เลยครับ